วันนี้ปั่นเพื่อพ่อของเราเสร็จแล้วนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับความร่วมมือของทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับ
เดินได้มาเดี๋ยวผมเกณฑ์ให้มา
ขอบคุณนักปั่นทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจูงจักรยาน ขึ้นลงสะพานนะครับขอบคุณนักปั่นทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการ จูงจักรยานขึ้นลงสะพานนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกบนสะพานนะครับ ขอขอบคุณนักปั่นทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับคืนนี้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับคืนนี้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
อันนี้ขี่ไม่ไหวหรอก ดูดิควันคัน